สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆเรานัดกัน สิบเก้านาฬิกาเริ่มหนึ่งนาทีก่อนคงไม่เป็นไรนะคะ หลายๆท่านก็เข้ามารอแล้ว แล้วก็เนื้อหาวันนี้เข้มข้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราเริ่มก่อนสักนิดหนึ่งก็เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ กันทมณีลดาพงษ์พัฒนา อาจารย์หลักสูตรศาสนา และจริยศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาควิชามนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเวบินาร์ครั้งนี้นะคะ ในหัวข้อการุณยฆาตมุมมองจากแพทย์จริยศาสตร์และศาสนานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็เราทราบดีมากเลยว่าครั้งนี้เป็นเวบินาร์ที่หลายๆท่านนะคะ ให้การตอบรับดีอย่างยิ่ง เป็นเวบินาร์ที่ โพสต์ไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีผู้เข้ามาลงทะเบียนอย่างล้นหลาม แล้วก็ตัวเลขผู้ลงทะเบียนเนี่ยกว่า สองร้อย คนเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงการแชร์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ อีกเป็นร้อยกว่าท่านด้วยก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็น webinar ที่หลายๆท่านเฝ้ารอเฝ้าติดตามเพื่อจะได้ดูประเด็นที่น่าสนใจด้วยกันนะคะ ว่าในมุมมองของศาสนาและมุมมองของจริยศาสตร์เนี่ยเรามองประเด็นเรื่องการุณยฆาตอย่างไรนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่ม webinar นะคะ ระหว่างที่รอ attendees บางส่วนผู้ที่ลงทะเบียนแล้วน่าจะกำลังทยอยเข้ามานะคะ ก็อยากจะชวนทุกท่านไปกดไลค์เพื่อติดตามข่าวสารที่น่าสนใจโดยเฉพาะการเสวนาอื่นๆที่จะจัดขึ้นขนาด สักประมาณไตรมาสแรกถึงหกเดือนแรกเนี่ยนะคะ เรายังมีงานเสวนาอีกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ รวมถึงเสวนายกตัวอย่างเช่นหัวข้อบุญบาปนะคะ เราเลือกเองได้นะคะ ซึ่งในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้เราก็จะจับประเด็นที่ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าทำไปแล้วได้บุญหรือได้บาปกันแน่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการปล่อยปลานะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าปล่อยปลาเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เราทำบุญได้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเรามาดูประเด็นกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หรือในอนาคตนะคะ เสวนาเรื่องการไปให้อาหารหรือว่าไปเยี่ยมเยียนเด็กในสถานสงเคราะห์แบบนี้เป็นบุญหรือว่าบาปกันแน่ อันนี้ก็ถ้าสนใจก็กดไลค์นะคะว่า Facebook ของทางหลักสูตรของเราไว้ได้ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารเหล่านี้ได้เลยนะคะ รวมถึงในอนาคตก็จะมีการเสวนา เอ ไอ The Series นะคะ ดูเรื่องจริยศาสตร์เทคโนโลยีด้วยว่ามีผลกับชีวิตเราอย่างไร เทคโนโลยีเข้ามา ครอบงำหรือส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็กดไลค์ไว้ก่อนได้เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารเหล่านี้ค่ะ ในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมเสวนาในวันนี้ทุกท่านก็จะสามารถส่งคำถามได้ในช่อง คิว แอนด์ เอ นะคะ ซึ่งเปิดไว้ให้ทุกท่านแล้วนะคะ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมจากที่ลงทะเบียนเราได้ส่งให้วิทยากรอ่านแล้ว แล้วก็ถ้าวันนี้ท่านฟังแล้วก็มีคำถามรู้สึกว่าประเด็นนี้น่าจะต้องถามต่อนะคะ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาในช่อง คิว แอนด์ เอ ได้นะคะ ทุกท่านน่าจะเห็นตัวกดที่ช่อง คิว แอนด์ เอ แล้วก็ส่งคำถามเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็สวัสดีไปถึง ผู้เข้าร่วมฟังเสวนาครั้งนี้ในทาง Facebook ด้วยนะคะเรากำลังไลฟ์อยู่ทาง Facebook ของหลักสูตรศาสนาและจริยศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทาง Facebook เนี่ยถ้าเกิดท่านใดมีคำถามส่งผ่านแชทใน Facebook ได้เลยนะคะเรามีผู้ที่คอยเก็บประเด็นคำถามส่งกลับเข้ามาในห้องไลฟ์ทาง Zoom นี้แล้วก็เราก็จะได้พูดคุยแล้วก็เสวนากันนะคะท่านใดมีคำถามส่งได้ทั้งทางแชทของ Facebook แล้วก็ทาง คิว แอนด์ เอ ในห้อง Zoom ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะคะหลายท่านเนี่ยตอนเราได้อ่านคำถามที่ทุกท่านส่งมาตอนที่ลงทะเบียนนะคะเราก็เลยทราบว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องมาพูดคุยกันก่อนว่าในวันนี้นะคะกรอบของการพูดคุยกันเนี่ยเราพูดคุยในประเด็นอะไรบ้างนะคะหลายท่านที่ได้รับอีเมลน่าจะได้เห็นกรอบการพูดคุยเรื่องการุณยฆาตในวันนี้ไปแล้วนะคะเราก็จะพูดในประเด็นที่เป็น active voluntary euthanasia นะคะซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์สไลด์ให้เราเข้าใจตรงกันก่อนที่คุณหมอแล้วก็วิทยากรทุกท่านเนี่ยจะพูดคุยประเด็นนี้เพื่อเราจะได้จับประเด็นได้ถูกแล้วก็ อยู่บนหน้าเดียวกันคือข้อมูลเดียวกันนะคะ ทุกท่านได้เห็นหน้าจอแล้วนะคะ ในการพูดคุยในวันนี้ค่ะการุณยฆาตสำหรับเราในการพูดคุยวงของเราคือการยุติชีวิตให้ผู้ป่วยระยะท้ายที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายแล้วก็เป็นการทำเพื่อให้ผู้ป่วยพ้นจากความทรมานตามความประสงค์ของผู้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราคุยกันจะไม่ใช่ประเด็นเช่นตามมาตราสิบสองที่ทุกคนมีสิทธิ์ทำหนังสือเจตนาไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขเพราะในกรณีนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงสิทธิการตายดีในระดับที่เป็นการเชิงรับหรือว่า passive นะคะแต่ว่าวันนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยที่เราตั้งใจจะมาถามแล้วหลายหลายคนเนี่ยส่งคำถามด้านกฎหมายด้วยเนี่ยค่ะจะเป็นประเด็นเรื่อง active voluntary euthanasia คือผู้ป่วยทรมานไม่มีทางเยียวยารักษาได้ผู้ป่วยสมัครใจผู้ป่วยขออภัยค่ะผู้อื่นลงมือนะคะแล้วก็เป็นเป้าหมายเพื่อจบชีวิตไม่ใช่เพื่อรักษาหรือบรรเทาอาการประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่ามีท่านหลายท่านตั้งคำถามในประเด็นกฎหมายด้วยนะคะนี่เรากำลังเชิญนักกฎหมายมาแล้วก็เข้าใจว่าเดี๋ยวท่านจะเข้ามาในช่วงตอนท้ายแถมให้เราอีกนิดหน่อยด้วยว่าประเด็นทางกฎหมายในเรื่องนี้ถ้าเรามองสิทธิการตายดีในแง่เชิงรุกแล้วก็เป็นไปด้วยความสมัครใจเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรได้บ้างนะคะเพราะว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ด้วยบทประพันธ์ของคุณหมอแล้วก็เรื่องราวต่างๆก็ทำให้มีการ กระเพื่อมมีแรงกระเพื่อมที่ทำให้สังคมนะคะคิดถึงประเด็นเหล่านี้มากขึ้นจึงเป็นที่มาของวันนี้ค่ะที่เราจะพูดคุยเหมือนเป็นวงสนทนาเป็นเป็นกันเองนะคะระหว่างบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ที่เป็นนักจริยศาสตร์แล้วก็ นักวิชาการทางศาสนาต่างๆที่จะมองประเด็นร่วมกันว่าถ้าในอนาคตประเทศไทยเนี่ยจะพูดเรื่อง active voluntary euthanasia มากขึ้นเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้างแล้วก็ควรจะมีรูปแบบการพูดคุยในลักษณะไหนประเด็นไหนที่ยังสงสัยประเด็นไหนที่ยังติดขัดอยู่วันนี้เราก็จะได้รับคำตอบกันนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มค่ะขออนุญาตแนะนำวิทยากรก่อนนะคะ ในครั้งนี้ทางหลักสูตรศาสนาและจริยศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและภาควิชามนุษยศาสตร์นะคะได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากแพทย์หญิงอิสรีศิริวรรณกุลธรนะคะหรือหมอแซมของเราซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัวเจ้าของนามปากกาแซมมอนนะคะเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์ทางด้านการดูแลแบบประประคับประคองหรือที่เราเรียกกันว่าหมอพาลินะคะแล้วก็เป็นนักเขียนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการมากว่าทศวรรษเลยคุณหมอได้ช่วยให้คนทั่วไปเนี่ยได้เข้าใจการทำงานและมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนประเด็นทางการแพทย์ผ่านการเรียบเรียงร้อยเรียงตัวอักษรในบทประพันธ์ของคุณหมอหลายเรื่องเลยนะคะซึ่งน่าสนใจมากๆและโดยเฉพาะบทประพันธ์ที่นำมาสู่การเสวนาในวันนี้เรื่องการุณยฆาตค่ะสร้างแรงกระเพื่อมและทำให้สังคมตื่นตัวอย่างยิ่งกับสุขภาวะในระยะสุดท้ายของชีวิตและสังคมเนี่ยตั้งคำถามเกี่ยวกับสิทธิการตายดีว่าประเทศไทยเราควรจะกำหนดสิทธินี้ในลักษณะไหนบ้างนะคะแล้วก็อยากจะโฆษณาให้คุณหมอด้วยเลยจริงๆว่าวันเสาร์นี้นะคะที่สสสเนี่ยก็มีงานในหัวข้อเดียวกันเลยที่จะ พูดประเด็นเรื่องการุณยฆาตด้วยว่าประเทศไทยพร้อมหรือไม่นะคะก็จัดโดยคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรถ้าท่านใดสนใจก็สามารถ ไปติดตามข่าวสารได้เพิ่มเติมนะคะนี่เราโฆษณาให้เลยเพราะว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะคะงานนี้นะคะการุณยฆาตในวันเสาร์นี้ก็มีงานที่สสสแล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางเรานะคะแล้วก็ในฐานะคุณหมอพาลิเนี่ยคิดว่าคุณหมอเนี่ยจะให้มุมมองแล้วก็เปิดประเด็นการเสวนาได้ดีอย่างยิ่งแล้วรู้ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยคุณหมอในบทประพันธ์นะคะคุณหมอได้พูดถึงบทบาทของศาสนาแล้วก็เห็นแล้วคุณหมอพยายามจะแตะหลายๆศาสนาเลยในช่วงท้ายๆก็เป็นที่มาว่าวันนี้มาฟังเลยสิว่าศาสนาพุทธศาสนาคริสตศาสนาและศาสนาอิสลามรวมถึงประเด็นทางจริยศาสตร์เนี่ยจะเสวนาอย่างไรบ้างนะคะเราก็เลยจัดทีมคณาจารย์จากหลักสูตรศาสนาและจริยศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปกรณ์สิงห์สุริยานะคะที่จะมาแบ่งปันมุมมองจริยศาสตร์และพุทธศาสนานะคะแล้วก็ประเด็นของที่เราเวลาเราเรียนเราสอนเรียนกันเนี่ยเราก็มีประเด็นเรื่องจริยศาสตร์ทางการแพทย์อยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประทีป ฉัตรสุภางค์นะคะที่จะมาเปิดประเด็นด้านคริสตศาสนาเป็นประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าในทางในระดับระหว่างประเทศเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ ต้องพูดคุยกันเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็อาจารย์ประทีปเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องคริสตศาสนากับการพัฒนาสังคมไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นจากหลายๆมุมมองนะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์ดรวรพงษ์เจริญวงศ์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนเรื่องจริยศาสตร์แล้วก็ศาสนาอิสลามด้วยแล้วก็เป็นอิหม่ามของมัสยิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาจัดทีมมาคุยกันอย่างสนุกสนานเลยว่าเรื่องประเด็นเรื่องการุณยฆาตเนี่ยเราควรจะต้องพูดคุยกันอย่างไรบ้างนะคะโดยในช่วงต้นค่ะกิ๊บคิดว่าทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะทางผู้เข้าร่วมเสวนาก็มาพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตยกเวทีประการแรกเนี่ยอยากจะให้คุณหมอเนี่ยเริ่มแชร์ประเด็นของมุมมองของคุณหมอก่อนนะคะว่าอยากทราบมุมมองว่าในฐานะแพทย์ที่ ดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองแล้วก็เห็นหลายๆกรณีที่ทำให้คุณหมอเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาเขียนบทประพันธ์นี้ด้วยนะคะอยากทราบว่ามุมมองต่อการดำเนินการให้ผู้ป่วยที่ไม่มีทางรักษาเนี่ยได้มีสิทธิตายดีด้วยความสมัครใจคุณหมอมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะเรียนเชิญเลยค่ะ